สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งบักสีดาครับ พามาเบิ่งต้นบักสีดามันสูงโพดซั่นเด้ ผม ที่มาตัดงามันออกครับให้มันแตกไหมครับที่ได้แต่งหน่วยมันไหมให้มันออกหน่วยครับ มันห่อยากครับมันสูง บ้านผมปลูกสองต้นนี่ก็อิ่มเบิดปีนะครับ แต่งกิ่งให้มันออกตลอดปีครับ อันนี้ผมทิ้งช่วงไป สองสามเดือนครับไม่ได้แต่งมันก็เลยขึ้นสูงนะครับ มื่อนี้ผมก็เลยที่มาแต่งท่านนี้ แต่งกิ่งบักสีดาเนาะ หาแป๊บนึงครับตั้งกล้องก่อน อุปกรณ์ก็มีนะครับ เดียครับ เดีย เดียกับกรรไกรครับกรรไกรตัดกิ่ง ตัดกันเลยครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง แต่งกิ่งไหมครับ ให้มันแตกยอดไหม แต่งกิ่งบักสีดาครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับ ช่องเกษตร ทตครับ ช่อง YouTube นี่ครับ วันนี้รอให้มันแทงยอดไหมครับ แทงยอดไหมเพราะเขา เขาก็นับใบมันเบิ้งถ้าเก้าเก้าคู่ใบนะเขาก็เด็ดยอดมาออกครับเดี๋ยว เดี๋ยวมันที่เปลี่ยนหน่วยครับ มันที่ออกหน่วยเขากิน อันนี้บักทีดาครับปลูกผมปลูกไว้แค่สองต้นครับปลูกไว้หน้าบ้านสองต้นก็อิ่มครับที่บ้านเจ้าของเนี่ย หน้าบ้านก็มีอันนี้นะครับนี่บักองุ่นครับ บักองุ่นสองต้น องุ่นสองต้น เดี๋ยวได้มาแต่งกิ่งเอาหน่วยมันอยู่ครับองุ่น รอบที่แล้วได้กินเจ็ดพวงครับ ครั้งแรกได้กินเจ็ดพวง รอบนี้นะที่ได้กินหลายกว่าเก่าอันนี้แก้วมังกรครับมันงามเลยนะครับ แก้วมังกรก็งามครับ มีแค่สองต้นนะครับเบิ้งเขียวมันคุณนะแก้วมังกรแล้วเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ปลูกทุกอย่างเลยครับอยู่บ้านผม บอกพริกก็มีครับคุณนะ บอกพริกบอกบวบ บอกนาว แต่ว่าบอกละมุดเนี่ยมีต้นเดียวครับต้นเดียวนี่ก็กินทั้งปีแล้ว พาย่างเบิ้งข้างนอก
ตัดสินมันอย่าง
เต็งไหม
แล้วนี่ก็ไปบรรยายดิบัด
ฮะ
ท้ายแล้วก็ไปบรรยายดิบัด
แมนครับ
หลายเฮ็ด
โอ้ ตะไคร่นะครับถือปุ๋ยผมฉีดนะครับ อันนี้ มันน่องผมครับ ปลูกไว้ข้างบ้าน ผมก็เงือดเกือนมันอยู่ข้างบ้านคืองามก็มันอยู่ให้ มันมีปุ๋ยอย่างน้อคืองามแท้สันดอก คุณนะครับ ถ่วมหัวลิบ นี่มันอยู่ข้างบ้านนะครับติดกับบ้านเลยเนี่ย วันนี้พอสำนีก่อนเนาะครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ